สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Biz Time นะคะ ในวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและคุณโสพลนวรัตนาพงศ์ค่ะ
ศุกร์แรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับวันนี้รู้สึกสดใส
ค่ะ
รู้สึกกระฉับกระเฉงอยากให้ถึงวันเสาร์เร็วๆจะได้หยุดแล้ว
ทำไมจะได้หยุดเหรอคะ เอ
<laughs> ข่าวแรกที่จะพาไปดูอ้อก่อนจะพูดถึงข่าวแรกพูดถึง เอส เอ็ม เอส กันก่อน
ค่ะ
นะครับเชิญคุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกับเราได้เรายังคงมีตุ๊กตาหมีแจกให้เหมือนเดิม
ค่ะ ที่หมายเลข สี่ หนึ่ง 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 สอง ห้า ห้า นะคะ
ใช่ครับข่าวแรกจะพาไปดูเรื่องที่เกี่ยวข้องเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องราคาสินค้าคือราคาน้ำมันที่ลดลงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้หลายคนโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เองก็บอกว่าราคาสินค้าต่างๆน่าจะลงได้ตามราคาน้ำมันเพราะราคาน้ำมันลงมาเยอะพอสมควรนะครับแต่ซุ้มเสียงจากเอกชนที่มาเราคุยกันดูเหมือนเอกชนไม่ค่อยจะเห็นด้วยว่าราคามันจะลงได้
ค่ะ อืม
กระทรวงพาณิชย์ล่าสุดก็ยังคงมีความพยายามที่จะติดตามราคาสินค้าแต่ดูเหมือนว่าจะมีเสียงยอมรับเล็กๆนะครับว่าไม่สามารถจะดูเฉพาะราคาน้ำมันได้อย่างเดียวครับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในคุณบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรบอกว่ากำลังติดตามวิเคราะห์ต้นทุนราคาสินค้าอยู่นะครับโดยเฉพาะที่อยู่ในบัญชีสินค้าควบคุม สี่สิบสาม รายการหลังจากรัฐมนตรีพาณิชย์สั่งให้กรมเนี่ยไปดูต้นทุนราคาน้ำมันดีเซลที่ลงมา สาม บาทต่อลิตรซึ่งแน่นอนว่ามีผลต่อค่าขนส่งโดยรวมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ยอมรับนะคะว่าการพิจารณาของต้นทุนราคาสินค้าเนี่ยมันจะพิจารณาแต่ต้นทุนทางด้านของราคาน้ำมัน ราคาพลังงานอย่างเดียวคงไม่ได้ตามที่พี่เจียบอกไป
ครับ
ยังมีต้นทุนอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนำเข้า แล้วก็แรงงานด้วย ก็ต้องเอามาพิจารณาประกอบกันให้รอบคอบ
ครับ
ซึ่งกรมการค้าภายในก็จะเร่งสรุปข้อมูลต้นทุนสินค้า เสนอต่อรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์พิจารณาต่อไปนั่นเองค่ะ
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องค่าไฟฟ้าคุณผู้ชมครับเพราะว่าต้นทุนค่าไฟฟ้ามีส่วนอย่างมากต่อค่าขนส่งหรือว่าสินค้าต่างๆนะครับค่า เอฟ ที งวดหน้านะครับถ้าภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ค่า เอฟ ที ลดลงอีกก็มีโอกาสที่ราคาสินค้าจะลงได้อีกเช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาสินค้าลดลงได้ขึ้นมาที่ผ่านมากรมการค้าภายในก็ได้หารือกับผู้ผลิตสินค้าต่างๆไปบ้างแล้วเนี่ยนะคะเพื่อทบทวนแนวคิดว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่อย่างไร
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปในทิศทางเดียวกันก็ต้องมาดูอีกว่าราคาสินค้าที่ลดไปนั้นจะลดราคาไปได้เท่าไหร่ค่ะ
นะครับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถวัดกำลังซื้อของผู้คนได้ราคาแพงคนก็กำลังซื้อก็น้อยแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถวัดกำลังซื้อได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของ
เรื่องของยอดการใช้จ่ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต
ใช่ ใช่ครับ
อย่างพี่เจียนี่มีบัตรเครดิตกี่ใบคะ
ประมาณสาม
มาสะสามใบ
นุ่น
ของนุ่นมีใบเดียวก็จะจ่ายแทบไม่หมดแล้วค่ะ อย่างช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ผู้หญิงมาจะคู่กับของเซลล์ตลอดเลย เพราะปกติเนี่ยนุ่นก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะ
เห็นป้ายไม่ได้เห็นป้ายปุ๊บใส่ทันทีอืม
พุ่งเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าดูจากภาพรวมเวลาไปเดินห้างแล้วเนี่ย ปรากฏว่าในปีนี้เนี่ยนะคะ ก็เหมือนคนจะไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย แล้วก็จะไม่ค่อยรูดบัตรเครดิตด้วย
อืม ครับ
ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ทางธนาคารกสิกรไทยเขาได้ประเมินไว้นะคะ ว่าปีนี้เนี่ยยอดของการใช้บัตรเครดิตจะไม่ค่อยสดใส จะไม่ค่อยเติบโตมากนักเนี่ยนะคะ
ครับ
โดยคุณทวีธีระสุนทรวงศ์รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยบอกว่า ภาพรวมของการใช้จ่ายบัตรเครดิตในปีนี้จะขยายตัวร้อยละสิบถึงสิบสอง
อืม
ซึ่งก็ต่ำกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจ หากเศรษฐกิจขยายตัวได้ไปถึงร้อยละสี่ การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตควรขยายตัวร้อยละสิบห้าถึงสิบหก เพราะว่าจากปัญหาทั้งนี้ทั้งนั้นที่ยอดน้อยแบบนี้ก็เพราะว่าจากหนี้ภาคครัวเรือนที่ยังคงอยู่ในระดับสูงก็เป็นแรงกดดัน แล้วก็ยังมีความกังวลการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายและก็ค่าครองชีพด้วยค่ะ
ก็คนก็ระมัดระวังการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นแล้วพอราคาน้ำมันลงยอดการใช้บัตรเครดิตเติมน้ำมันก็ลดลงตามไปด้วยเพราะว่ามันมีสัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่ายทั้งหมดนะครับประเมินกันว่าการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทั้งปีนะครับทั้งระบบปีนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสองแปด ถึง หนึ่งจุดสองเก้าห้า ล้านล้านบาทครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังยอมรับด้วยนะคะว่ามีความเป็นห่วงในปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าหากประชาชนเกิดปัญหาการชำระหนี้ก็จะเกิดผลกระทบต่อเนื่องไปยังการชำระหนี้ในส่วนอื่นๆด้วย
ครับ
แต่ว่าในภาคของการให้สินเชื่อในปีนี้หลายธนาคาร รวมทั้งธนาคารกสิกรไทยก็มีการเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการอนุมัติบัตรเครดิต คงไม่พิจารณาที่เงินเดือนพื้นฐานขั้นต่ำที่ หมื่นห้าพัน
ใช่
อย่างเดียวแล้วต้องดูปัจจัยอื่นด้วย
ใช่ อ่านะครับเขาบอกของกสิกรไทยเนี่ยอัตราการอนุมัติบัตรเครดิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ไปยื่นขอบัตรเครดิตใหม่นะครับ
ค่ะ
จากเรื่องใกล้ๆตัวคราวนี้ขยับมาใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่ามีความเห็นจากคตง.ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีไม่ใช่ของพวกเรานะของนักการเมือง
ค่ะ อืม
ของผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานราชการต่างๆประธานคตง.บอกว่าจะส่งหนังสือไปถึงรัฐมนตรีคลังด้วยแล้วก็กรมสรรพกรมสรรพากรด้วยนะครับให้เอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณชัยสิทธราชูธรรมประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับบอกว่าปีนี้ห้าแปดจะประเมินการจัดเก็บภาษีของหน่วยงานต่างๆสรรพากรศุลกากรสรรพสามิตเอาให้ถูกต้องที่ผ่านมายังไม่จริงจังครับเพราะว่าคุณชัยสิทธิ์บอกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคงไม่มีอธิบดีคนไหนกล้าเก็บภาษีจากนักการเมืองหรือผู้บริหารที่มีรายได้นอกเหนือจากรายได้ประจำเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะมากทีเดียวครับ
ใช่ ตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะก็เลยเตรียมทำหนังสือนะคะ ถึงนายสมหมายภาษีรัฐมนตรีคลัง แล้วก็อธิบดีกรมสรรพากร เพื่อสั่งการให้หน่วยงานจัดเก็บภาษีเนี่ยประเมินภาษีกับผู้ที่ร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
โดยสตง.เนี่ยนะคะจะให้เวลาหนึ่งปี หากไม่ดำเนินการก็จะเอาผิดทั้งรัฐมนตรีคลัง แล้วก็สรรพากรเลยค่ะ
อ่า นะครับ
อืม
ก็รอดูนะครับว่าเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะก็ต้องมาดูว่าเออจะกล้ามากแค่ไหนใช่ไหมคะ
<laughs> รอดูนะครับมาถึงเรื่องของธุรกิจหนึ่งน่าสนใจ Big Bike
อ่ะ
มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆจะเห็นว่าช่วงนี้มีออกมาสู่ท้องถนนเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม
เนาะเพราะว่าแล้วไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะที่ขับขี่ผู้หญิงก็ชอบด้วยแต่อย่างนุ่นเนี่ยไม่ชอบนะคะชอบซ้อนอย่างเดียวเป็นผู้ซ้อนอย่างเดียว
ใช่ครับ อ่า ขี่ ซ้อนอย่างเดียวนะ ยอดธุรกิจ Big Bike เติบโตพอใช้ได้ทีเดียวครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถือว่าสวนกระแสกับเศรษฐกิจทั่วไปแล้วก็สวนกระแสนะครับเพราะว่าตลาดรถจักรยานยนต์ทั่วไปเนี่ยยอดขายปีที่แล้วตกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
ยอดขายที่แล้วตกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะถามว่าทำไม Big Bike ถึงยอดขายเติบโตได้ขนาดนี้เนี่ยนะคะคุณสุชาติอรุณแสงโรจน์กรรมการบริหารส่วนงานขายบริษัท เอ พี Honda บอกค่ะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตลาดรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือว่า Big Bike เนี่ยที่มีเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปแล้วก็ราคาไม่ได้ต่ำเลยเฉลี่ยตั้งแต่
ครับ
สองแสน บาทไปจนถึง สามแสน บาทขึ้นไปเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมามียอดขายรวมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คันเพิ่มขึ้นจากปี ห้าหก ถึงร้อยละยี่สิบ แล้วก็สวนกระแสกับตลาดรถจักรยานยนต์ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะที่ติดลบถึงร้อยละสิบห้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะก็หนุนตลาดบิ๊กไบค์ส่วนหนึ่งมาจากราคาที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
เชิญครับ
ตลาดรถภาพรวมเนี่ยตกลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มรถ สี่ร้อย ซีซี up Big Bike เนี่ยโตขึ้นกลับกันคือโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง เรามองว่ามันมาจาก สอง กลุ่ม คือกลุ่ม กลุ่ม Big Bike เนี่ยมาจากกลุ่มล่างที่ Step Up นะครับขี่รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วอยากโตขึ้นนะครับขี่ สามร้อย บ้างอยากกระโดดขึ้นมาเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วก็กลุ่มบนที่มี เป็นกลุ่มบนเลย High End อยากจะมีมอเตอร์ไซค์ที่ ขี่ไปเที่ยวนะครับขี่เล่นๆนะครับก็จะมีสองกลุ่มมารวมกัน ค่อนข้างจะมีฐานะการเงินที่อาจจะเหลือๆแล้วเรามาใช้รถที่มันมีสมรรถนะสูง กลุ่มนี้โตขึ้นทุกปีนะครับ เเราก็เชื่อว่าปีนี้ในปีสองปีใหม่เนี่ยก็น่าจะโตขึ้นอีกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถกลุ่มนี้เนี่ยมันมันมีปัจจัยที่ทำให้โตอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคานะครับ ว่ามีผู้ผลิตเองมาผลิต ในประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็ผลิตเพื่อส่งออกนะครับคือความต้องการในประเทศก็มีสามารถส่งออกได้ด้วยนะครับก็มีหลายๆแบรนด์ก็เริ่มจะหันมาลงทุนผลิตในประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งคือนำเข้ามาภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ลดลงปีที่แล้วเนี่ยเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภาษีจากเดิม หกสิบ ไล่ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ปีนี้ก็จะเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปี สิบเจ็ด ก็จะเป็นศูนย์นะครับก็เงื่อนไขของการซื้อเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็หมายความว่าแนวโน้มของราคาบิ๊กไบค์ก็อาจจะลดลงนะครับ เพราะว่าภาษีก็ค่อยๆถูกลง
ค่ะ
แต่ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าธุรกิจการเช่าซื้อเนี่ยก็ทำให้คนมีโอกาสเป็นเจ้าของบิ๊กไบค์ง่ายขึ้นนะครับ ตลาดมันก็เลยโตขึ้น วางเงินดาวน์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนส่งเดือนละ สองถึงสามพัน บาทนาน สี่ ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และบางช่วงมีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย
แต่ว่าภาพรวมของรถจักรยานยนต์ทั่วประเทศเนี่ยนะคะก็คาดว่าคงไม่ได้โตไปมากกว่านี้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสามคนต่อรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ครับ อ๋อนะครับ
อืม
ก็อัตราเพราะมันใกล้เคียงแล้ว สูงสุดเนี่ยแค่
ใช่
สองคนต่อจักรยานยนต์หนึ่งคัน อ่าบ้านเราก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต่อเนื่องเชื่อมโยงไปเลยไหมคะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งรถบิ๊กไบค์ก็เช่นเดียวกัน
ครับ ครับอ่า
นะคะรถบิ๊กไบค์ก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะถ้าจะสวยได้จะแรงได้ก็ต้องตกแต่งด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็มีผลทำให้ธุรกิจที่แบบนี้ที่พูดถึงแบบนี้มันเติบโตอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะกลับมาดูว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับบิ๊กไบค์เป็นยังไงบ้างสักครู่นะครับ
อ่า นี่ที่พี่เจียถือเนี่ยนะคะก็คือตุ๊กตาหมี Teddy House นั่นเองค่ะซึ่งเราก็ยังคงแจกอยู่เนี่ยนะคะเพียงคุณผู้ชมค่ะร่วมสนุกกับทางรายการผ่านมาพูดคุยกับเราเนี่ยนะคะอยากให้นำเสนอเรื่องอะไรทำอะไรส่ง
อ่า ได้เลย
เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าห้า นั่นเองค่ะก็จะได้รับตุ๊กตาหมีแบบนี้ไปนะคะแม้แต่อย่างที่บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยนะคะว่าตลาดรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มันโตเพราะฉะนั้นธุรกิจที่จะได้รับอานิสงส์ก็คือธุรกิจตกแต่งรถบิ๊กไบค์นั่นเอง
ครับผม ใช่ครับอ่า ใช่ มีแล้วก็อยากให้สวย
ใช่ มีแล้วก็อยากให้สวยเนี่ยนะคะ แต่ว่าธุรกิจนี้เนี่ยจะเติบโตแค่ไหน แพงแค่ไหนและจะทำให้บิ๊กไบค์สวยขนาดไหนวันนี้นะคะ
ครับ
ไปติดตามจากคุณณณัฐสุชีวัฒน์กันเลยค่ะ
เชิญครับ
ธุรกิจบิ๊กไบค์ที่เติบโตสวนกระแสจักรยานยนต์ธรรมดานะครับทำให้เกิดร้านตกแต่งจักรยานยนต์มากมาย อย่างเคสปีดด้านหลังผมเนี่ยครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ชุดแต่งบิ๊กไบค์มีมากมายจารณัยกันไม่หมดครับตั้งแต่ของเล็กๆน้อยๆราคาหลักร้อยจนไปถึงหลักหลายหมื่นบาท ที่นิยมกันอย่างมากก็คือท่อไอเสียและโช้คอัพซึ่งมีหลายยี่ห้อและหลายระดับราคาให้เลือก โดยชุดแต่งส่วนใหญ่นั้นราวร้อยละเก้าสิบยังเป็นสินค้านำเข้า รถบางคันแต่งไปแต่งมาราคาชุดแต่งแพงกว่าตัวรถด้วยซ้ำ
ครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ย บิ๊กไบค์มีราคาสูงขึ้นกว่ารถจักรยานยนต์ทั่วไป ดังนั้นเวลาสมมติมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีรอยต้องซ่อมเนี่ยราคาค่าซ่อมบำรุงก็จะสูงกว่า ดังนั้น อุปกรณ์หลักๆที่ถูกลูกค้า เข้ามาแล้วก็ต้องมีเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ทาง ปกติเราจะเรียกว่ากันล้ม แต่หน้าที่หลักของมันก็คือ กันร่องรอยที่เวลาเกิดขึ้นกับรถที่ล้มลงไปบนพื้น อย่างตัวเนี้ย สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเราทำตัวสีของรถแตก หรือว่าตัวเครื่องมีรอยเนี่ย ราคาค่าซ่อมบำรุงเนี่ยอาจจะสูงกว่ามาก
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับนักบิดระดับพรีเมียม ย่อมหนีไม่พ้นอุปกรณ์ป้องกันตัวของผู้ขับขี่ เช่นหมวกกันน็อกและเสื้อแจ็คเก็ต ครับอย่างหมวกกันน็อกเนี่ยครับทำไมหมวกกันน็อกของ Big Bike เนี่ยทำไมราคามันสูงกว่าหมวกกันน็อกทั่วไปเนี่ย
แต่ละยี่ห้อเขาจะมี การใช้วัสดุการดีไซน์โครงสร้างไม่เหมือนกันครับครับ ยี่ห้อหนึ่ง เขา ระบุเลยว่า หมวกเนี่ย สามารถทนความเร็วที่เกินสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ตัวที่หัวไม่ส่าย สามารถตกกระทบแล้วไม่แตกในทันที
แล้ว ใบไหนเนี่ยขายดีที่สุดในร้านฮะ
ครับก็ใบนี้ครับ
ใบนี้เลยเหรอครับ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่นิยมกันในบ้านเราอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ารถสปอร์ตครับ ส่วนรถประเภท chopper นั้นแม้ตลาดจะเติบโตเช่นกัน แต่ก็ยังอยู่ในวงจำกัด และกลุ่มที่เล็กลงมาอีกก็คือรถวิบาก เพราะความคล่องตัวในเมืองสู้รถสปอร์ตไม่ได้บิ๊กไบค์รุ่นที่เล็กที่สุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ราคาเริ่มต้นที่คันละประมาณ หกหมื่น กว่าบาท ส่วนรถใหญ่กว่านั้นก็คือขนาด สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ซีซี ขึ้นไป ราคาถูกที่สุดเกิน หนึ่งแสน บาทไปเล็กน้อยจนถึงหลักล้าน รถแพงชุดแต่งก็แพงตามตัวรถครับ แต่สำหรับกลุ่มที่ใช้รถราคาย่อมเยาลงมานั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถตกแต่งให้สวยเท่ได้ ธุรกิจร้านตกแต่งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์จึงมีหลายแนวและหลากหลายระดับราคาให้เลือก
ก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นทำพวกท่อท่อไอเสียอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ เอ่อพวกระบบไฟตกแต่งภายนอกทั่วไปอะครับฮะเริ่มเริ่มต้นเลยแล้วแต่แล้วแต่รุ่นรถอะครับ แล้วแต่ซีซีรถแล้วแต่ขนาดท่อไอเสียก็เริ่มต้นก็ประมาณสองพันกว่าบาทจนถึงหลักหมื่นครับ ฮะ ก็ธุรกิจ อืม มันก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับขาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็คือมันก็อยู่ตามเศรษฐกิจอีกทีนึงครับ สมมุติถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็ ลูกค้าก็น้อยลงตาม ตามภาวะเศรษฐกิจอีกทีนึงครับ
ช่วงนี้ถือว่าลูกค้าเยอะ
ช่วงนี้ก็โอเคครับ เศรษฐกิจโอเคอยู่ ก็ลูกค้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
นักบิดบิ๊กไบค์มักจะรวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมเดินทางท่องเที่ยว พบปะสังสรรค์ ศึกษาข้อมูลแต่งรถ โดยไม่ได้เน้นความเร็วและแรงเท่านั้น แต่ยังเน้นเรื่องสมรรถนะ ความปลอดภัย และความสวยงามควบคู่กันไปด้วย กิจกรรมดังกล่าวยังมีส่วนช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจตกแต่งรถเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว
แม่เห็นแล้วอยากขี่จักรยานตามจริงๆเลย
แต่นุ่นอยากสอนอะ
เขาบอกบิ๊กไบค์ตอนนี้ที่มาบ้านเราเนี่ยมีเป็นสิบยี่ห้อนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นจีนต่างโอ้มาเต็มไปหมดเลยมีให้เลือกเยอะแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคิดถึงความปลอดภัยแล้วก็คิดถึงกำลังซื้อของตัวเราเองด้วยกันละกัน
ค่ะ ความเร็วต้องมาควบคู่กับความปลอดภัยนั่นเอง เรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการ Biz Time ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้นำเสนอเรื่องราวอะไรเป็นพิเศษก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอก
ใช่
สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองห้าห้า นะคะ
อ่า
ซึ่ง เอส เอ็ม เอส ที่บอกเรา
สัปดาห์ที่ผ่านมาอืม
ใช่เราก็จะประกาศผลผู้โชคดีในวันนี้ด้วย
คนที่ได้หมีนี่แหละเราจะบอกแล้วว่าเป็นใครยังไงบ้างอ่ะดูเดี๋ยวดูรายชื่อกันนะครับว่าใครได้ยังไงบ้างเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะจะบอกรายชื่ออีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมขออนุญาตพาไปดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้วันศุกร์ถึงแม้จะเป็นศุกร์แรกของปีแล้วเป็นศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แต่มีหลายเรื่องที่น่าสนใจต้องติดตามกันนะครับ
ค่ะในทิศทางข่าวเนี่ยนะคะในเช้านี้ค่ะพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยนะคะก็จะไปเปิดถนนค่ะเชื่อมระหว่างถนนราชพฤกษ์กับกาญจนาภิเษกนั่นเองค่ะ
ใช่ครับส่วนสภาธุรกิจตลาดทุนไทยก็จะแถลงถึงดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนหลังจากต้นปีหุ้นไทยผันผวนนะครับแต่ว่าสองวันที่ผ่านมาดัชนีก็เพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวดูว่านักลงทุนจะมีมุมมองต่อตลาดในช่วงต่อจากนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะและส่วนใครนะคะที่มีลูกหลานที่ยังเป็นเด็กนุ่นเองนี่ก็เรียกว่าเป็นเด็กเหมือนกันนะคะ
อืม แล้วแต่
หลากหลายพื้นที่ของทั่วประเทศไทยนะคะก็จะจัดงานวันเด็กส่วนอสมทของเราก็จัดงานด้วยค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองไปเจอนุ่นได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ อ่าไปด้วยใช่ไหมพรุ่งนี้ไปใช่ไหม
ไปด้วยค่ะ
โอเคนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับส่วนนี้คือตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจดาวโจนส์ก็ยังขึ้นต่อได้สามร้อยกว่าจุดนะครับดาวโจนส์สัปดาห์ที่ผ่านมาดีดตัวหลายวันทำการติดต่อแล้วพอสมควรนะครับ
ทิศทางของราคาน้ำมันตลาดโลกก็เริ่มดีขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับอ่ะมาดูกันหน่อยว่าใครที่ได้รายได้ได้ตุ๊กตาหมีจากเราไปบ้างเชิญรายชื่อขึ้นเลยได้เลยนะครับ
อืมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีทุกท่านเลยนะคะใครอยากได้ก็อย่าลืมส่ง
ใช่ ครับ
เอส เอ็ม เอส มาหาเรา
ย้ำอีกทีที่ เอส เอ็ม เอส คือ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าห้า นั่นเองค่ะ
อ่านะครับรายชื่อขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับว่าใครได้ตุ๊กตาหมีจากเราบ้างหมดเวลาของ Biz Time นะครับสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกากลับมาเจอเราสองคนได้เหมือนเดิม
ค่ะแต่วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ